วันนี้จะมา จับปลาครับน้องสองคนอยากจับไปจับอากาศทิ้งอยากจับครับเพื่อนลูกชายเดี๋ยววันนี้ผมจะวิดน้ำให้น้องเขาจับนะแต่ต้องน่าจะใช้กระแป๋งด้วย น้ำมันเยอะแบบอันนี้ไม่ค่อยดีไปเดี๋ยวไปวิดน้ำให้น้องเขาจับถ้าไม่แห้งเดี๋ยวให้น้องเขาใช้กระแป๋งตักเอา เฮ้ยน้ำไม่ลึกหรอก จะวิดยังไงข้ามไปได้วะ หน่อยเดียวก็ยังดีเนาะ ต้องใช้กระแป๋งหมด มา ข้ามมาวะ เฮ้ยได้เยอะอยู่ครึ่งบ่อเลย ไม่ได้แล้ว กระแป๋ง กระแป๋ง นู่นเลยวิข้ามไปฝั่งนู้นเลย
โอ้โห
โอ้โหนี่ดิมาฝั่งนี้ดิ
เฮ้ยมีปลาด้วยนะ
ไหนอะ
น่ะ
เออไอ้ชาติมามีปลาด้วยเนี่ย เออ
มันก็รอมันเด้อ ไปดูว่ามี ไปดิ
ไปสาดขึ้นมาบูก็ได้เดี๋ยวพี่ดูให้ ให้ข้ามไปเลย
เดี๋ยววิทย์ทอด
อย่างนี้วิตายนะไม่ข้ามอ่ะ นะพี่เองไปทราบตรงนู้นเออนั่นแหละ เดี๋ยว อ้าวช่วยกัน สองแรงคน อ้าว เออเอา อือหือ เราสมีเป๋อะไรเองอะ เรดาร์ไม่ดี
ไอพริกตักแต่ขี้โถมาก
เฮ้ยไป เสียงตรงไหนวะ เอ็งซาได้ข้ามสิ เฮ้ยเสียงอะไรแป๊บๆวะ เดี๋ยวเพิ่งเด้อ
ไปเด้อ
มาทำเลย นี่ไงนี่ไงปลาหมอ ปลาหมอตัวใหญ่นะ
นี่
ไหนอย่าเพิ่ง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  อ้าวไปเลย3ตัวแล้วตัวใหญ่ ไม่ค่อยมีปลาเลยว่ะ ไหนไหนไหนเออไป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  เอาหาย หายหน้าหายหัวไปไหน เอาต่อ ลองขับดูแล้วพอแล้วน้ำแห้งแล้ว ฝั่งโน้นอีก อ่ะกระมอง ลองดูมีปลาปะเฮ้ยมันทำไมนิ่งอย่างวะ ก่อนวิ่งก็ขึ้นจับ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 นี่วะ
นั่น
ไหน ไปยัง ไหนเองเนี่ย
ข้างบน ไม่คือ
หมอน้อย ปูใส่กระแป๋งเลยก็ได้
ไปไหนแล้วไม่รู้เจอเลย เฮ้ยนี่
เอ้าไม่ลงวะ
เจอแต่หอย
นู่นน่ะข้างกับ
โอ้โหทำไมปลามาขาดขึ้นเยอะ เราลงฝั่ง ขึ้นไปแล้ว เจอ จะแบบถัง
มันน่ามีปลาช่อนนะเนี่ย
เหรอ
คือกุ้งตัวใหญ่ว่ะ
อุ้ย คือตัวอะไรกันเนี่ย กบเหรอ
เฮ้ยเป็นไปได้ว่ะ มีปลาเลย นี่ไงนี่ไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไหนวะนะ
มีไหม ฝั่งนี้เยอะกว่า เจอป่ะ
ไม่เจอเลยอะ
ไม่เจอก็เดี๋ยวไปหาที่อื่นต่ออันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะหรอกเดี๋ยวรอให้น้ำแห้งกว่านี้หน่อย ไป วันนี้ได้หน่อยเดียวเองอะ สาน้องเขาอยากจะจับได้กี่ตัวเอง
1 2 3 4 เจ็ดมั้งถึงปะ ใช่เจ็ด
7ตัวเองอะโห ไปเดี๋ยวให้น้องเขาล้างตัวไปหาชีวิตใหม่ครับอันนี้ได้หน่อยเดียวเอง กะเอามีเยอะเนี่ย
ที่เหรอ
ไปล้างตัวกันฝั่งนู้น